สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง Research Ethics นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรมในงานวิจัยนะครับคลิปนี้เป็นสิ่งที่นะครับผมก็อยากจะนำมาเล่าสู่ท่านฟังนะครับ ผ่านมุมมองของนักศึกษาปริญญาเอกนะครับท่านหนึ่งนะครับที่ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่ Michigan State University นะครับหรือ เอ็ม เอส ยู นะครับในประเทศอเมริกานะครับประเด็นที่เราจะนำมาพูดคุยหรือเล่าสู่กันฟังนี้เป็นเรื่องนะครับ ไอ อาร์ บี หรือคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยนะครับ ซึ่งในความรู้สึกหลายๆคนนั้นนะครับ พอพูดถึง ไอ อาร์ บี หรือ Research Ethics เนี่ยบางทีเนี่ยนะครับอาอาจจะทำให้รู้สึกว่าความรู้สึกในการอยากจะทำงานวิจัยนะครับ มันมีความสั่นไหวนะครับดังนั้นนะครับการที่เรานะครับจะต้องปรับตัวนะครับให้อยู่ในการทำวิจัยในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คงจะหลีกหนีนะครับ Research Ethics หรือ ไอ อาร์ บี ไม่ได้นะครับดังนั้นนะครับหลายท่านอาจจะมองว่า ไอ อาร์ บี เป็นเรื่องของเอกสาร ไอ อาร์ บี เป็นเรื่องของขั้นตอน หรือ ไอ อาร์ บี เป็นเรื่องของการรอคอยนะครับเราก็มาลองรับฟังนะครับความคิดเห็นนะครับจากเพื่อนนะครับที่นะครับเขามีประสบการณ์นะครับระหว่าง Research Ethics นะครับหรือ ไอ อาร์ บี นะครับในทั้งบริบทงานวิจัยของไทยกับบริบทที่เขารับรู้และเรียนรู้นะครับ Research Ethics ในวงวิชาการของสหสหรัฐอเมริกานะครับหรือที่ Michigan State University นะครับ
ใช่ระบบผมมองว่าระบบมันเข้าถึงจับต้องได้ยากไม่เหมือนของฝรั่งฝรั่งเขา tracking ได้เลยว่าถึงขั้นตอนไหน
อ่า
แล้วเขา response real time เลยเขามีพิมพ์ message กันไม่ต้องมานั่งทำหนังสือเหมือนเมืองไทย
เมื่อ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเรายังไม่มีพวกจริยธรรมงานวิจัยนะครับ
อืม
เวลาทำวิจัยนี้แบบว่าน่าจะมีความสุขมาก เพราะว่ามันไม่ต้องมีจริยธรรมงานวิจัยอ่า
ครับ
แล้วก็แบบว่าแต่ว่า ของฝรั่งเขาทำแล้ว
แต่เขาก็อบรมนะน่าจะมีอบรม
ไม่ฝรั่งก็ทำแล้วครับ
ครับฝรั่งเขามีมาก่อนแล้ว
คือคือพอพอเราคุยกับเพื่อนที่เป็นฝรั่งที่เขาจะแบบว่าต้อง มาลงสนามในประเทศไทยอ่ะ เขาก็จะบอกว่าเขาต้องรออ่าจริยธรรมของเขาก่อน ให้ผ่านก่อนเขาถึงจะมาเก็บข้อมูลได้
ครับ ใช่ใช่
อ่าดังนั้นน่ะคือการและอีกอย่างหนึ่งคือว่าในงานวิจัยส่วนใหญ่เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย consent form ยังไม่ให้ผู้ ผู้ผู้ให้ข้อมูล รับรู้เลยอ่ะก็คือเก็บอ่ะ อ่าแล้วก็ consent form นั้น อ่า ถ้าเกิดเขาไม่ซีเรียสจริงๆเขาก็จะไม่ไม่ไม่มี consent พูดง่ายๆจริงๆแล้วไม่มีอ่ะนะ
คือเมื่อก่อนก็ยินยอมด้วยวาจา
ปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มให้ความสนใจ มันก็ช้าไปประมาณสิบห้าปียี่สิบปีแล้วอ่ะ
ก็สวัสดีครับ ผมชื่อเอกชัยกันทวงศ์นะครับ เป็นข้าราชการนะครับ ลาศึกษาต่อ ตอนนี้ศึกษาในระดับปริญญาเอกนะครับ ในส่วนของคณะพยาบาลศาสตร์ Michigan State University ที่สหรัฐอเมริกานะครับ พอดีรับทุนกพมาศึกษาต่อนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนนะครับ มาพูดถึงประสบการณ์ในเรื่องของประเด็นการขอ การรับรองจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์นะครับ ว่ามีข้อแตกต่างระหว่างไทยกับในส่วนของที่อเมริกาในส่วนที่เรียนอยู่ยังไงนะครับ ผมสรุปประเด็นสั้นๆนะครับ ในส่วนของข้อแตกต่างที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในส่วนของทางนักศึกษาแล้วก็ในส่วนของผู้วิจัย โดยเฉพาะผู้วิจัยที่ ส่วนใหญ่เราก็ทำการวิจัยในมนุษย์นะครับ ซึ่งกลุ่มตัวอย่างของเราเนี่ยก็ เราก็มีการเก็บข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือกลุ่มเด็กนักเรียนหรือกลุ่มประชาชนทั่วไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จำเป็นก็คือในเรื่องของการขอรับรอง ไอ อาร์ บี นะครับ ผมเรียนจบโทที่ไทย ผมมองคือก็ประมาณ หกเจ็ด ปีก่อน ผมมองว่า ไอ อาร์ บี คืออะไรที่ยากแล้วก็ใช้ขั้นตอนที่ยาวนานมาก แล้วก็จับต้อง เข้าถึงได้ยากนะครับ เรา submit เอกสารไปถ่ายเอกสารเป็นตั้ง <laughs> เพื่อไปยื่นที่ในส่วนของเลขาที่ทำในเรื่องของรับเรื่อง เขียนใบในการขอที่จะขอรับรองนะครับ ใช้เวลานานมาก แล้วไม่รู้ว่าของเราอยู่ในขั้นตอนไหน การขอเอกสารค่อนข้างจะยาวนานนะครับ แล้วก็ มีการแก้เอกสารต้องปริ้นเอกสารไปในที่แก้ไปยื่นใหม่ ใช้เวลาขั้นตอนถึงตอนไหนก็ไม่รู้ ก็ต้องรอเอาเองนะครับ ว่าเขาส่งอีเมลมาว่าได้รับการรับรองเมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้น แต่พอมาเรียนเอกที่อเมริกา สิ่งที่ได้เรียนรู้ได้ได้เห็นในเรื่องของ ไอ อาร์ บี ของเขาก็คือว่าเขามีการทำที่ค่อนข้างเป็นระบบนะครับ สิ่งที่แตกต่างจากไทยที่ชัดเจนเลยก็คือระบบในเรื่องของการเข้าไป เราก็จะเขาจะให้เราเข้าไป create account ของเรานะครับ แต่ขั้นตอนในเรื่องของ require ในส่วนของผู้วิจัยเนี่ยก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ก็ submit ในส่วนของอ่า certificate ที่ได้รับการอบรม ไอ อาร์ บี ที่เขารับรอง ไม่ว่าจะเป็น HIPAA หรือว่า จี ซี พี หรือว่า Good Good Clinical Practice นะครับ ที่เราเข้าไปอบรมกัน ก็เขาก็จะมี requirement มาว่าเราต้องผ่านการอบรมอะไรบ้างนะครับ ก็ submit อ่า certificate ไป แล้วก็สร้าง account นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะ submit เอกสารเขาก็จะบอกว่าเอกสารมีอะไรบ้าง consent form assent form อย่างผมผมทำวิจัยในวัยรุ่น ซึ่งอายุไม่ถึง สิบแปด ก็ต้องมีคำยินยอมของทั้งเด็กและผู้ปกครองก็จะมี assent form อ่า consent form แล้วก็หนังสือชี้แจงอะไรต่างๆ ก็ submit เข้าไป แล้วระบบของเขาจะดีมาก เขาจะ track ได้เลยว่าขั้นตอนต่อไปของเราคืออะไร ใช้เวลาแต่ละขั้นตอนไม่เกินเท่าไหร่นะครับ แล้วในระบบ portal ของเขาเนี่ย พอเราเข้าไปใน Account เนี่ย เขาจะมีลิงก์ให้ใส่ชื่ออาจารย์ Advisor Committee ต่างๆ ซึ่งอาจารย์ของเราเนี่ย ระบบก็จะส่งไปให้อีเมลไปให้อาจารย์ของเรา อาจารย์ก็ต้องเข้าไป submit ในเรื่องของ Certificate ไอ อาร์ บี ต่างๆ นะครับ ทุกคนก็จะถูกถูก track ถูกติดตาม แล้วก็ในส่วนของอผมมองว่าระบบเนี่ยเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ใช้เวลาสั้นกว่ากระชับกว่า เพราะว่าเขามีการติดต่อแบบ real time อย่างเช่น พอเรา submit เอกสารอะไรเข้าไป คณะกรรมการพิจารณาปุ๊บ เขาจะมี ไอ อาร์ บี Coordinator คือมีเจ้าหน้าที่ประจำตัวเราเลยทำทำเกี่ยวกับของเราเลยสุดอพอคณะกรรมการบอกว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างเขาขออะไรเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่เขาก็จะกรอกไปในระบบนะครับ แล้วก็จะมีอีเมลเด้งมาหาเราว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ย request เอกสารดังนี้ เราก็เข้าไประบบก็ submit เอกสารที่เขาขอเพิ่มเติมเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ใส่เข้าไป แล้วก็พิมพ์ตอบเข้าไป อาจารย์ในฐานะที่เราเป็นนักศึกษาปริญญาเอกเนี่ยอาจารย์ต้องกด accept ให้เรา กด submit ให้เรานะครับ ยืนยันร่วม แล้วก็ submit ไปอีกวันแค่วันสองวัน เจ้าหน้าที่คนนั้น เขาก็จะถ้าเขาสงสัยสงสัยประเด็นไหนเนี่ยเขาก็จะพิมพ์ข้อความนะครับ เป็นเหมือนเป็น dashboard เนี่ยครับ พิมพ์ข้อความตอบมา เราก็ได้รับอีเมล notification เราก็จะรู้เลย เราจะรู้ real time เลยว่าเราต้องตอบอะไรนะครับ แล้วเราก็จะรู้ว่า process ถัดไปเนี่ยคืออะไรนะครับ เขาขอเอกสารอะไรเพิ่มเติมเนี่ยไม่ยาวนานเหมือนไทย ก็คือว่าไทยเราก็ต้องปริ้นเอกสารหรือว่าไปกรอกแบบฟอร์มนั่นแบบฟอร์มนี่ ซึ่งขั้นตอนเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ช้ากว่าที่นี่นะครับ มองมองถึงตรงนี้มากกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าในเรื่องของเขา concern ในเรื่องของ Data Monitoring หรือว่าในส่วนของ Data Safety อะไรต่างๆนะครับ เช่นอย่างของผมเนี่ย ด้วยช่วงโควิด ผมกลับไปเก็บข้อมูลที่ประเทศไทยไม่ได้เนี่ย ผมต้องอาจ้าง อาร์ เอ เขาก็จะให้เราเนี่ยมี อาร์ เอ ของเราเนี่ยได้รับการ train เราต้องต้องซื้อโปรแกรมแล้วก็สมัครให้ อาร์ เอ ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยเรียน ซึ่งถ้าเป็นประเทศไทยเราเนี่ยตอนที่ผมเรียนโทที่ไทย เราก็แค่ว่าผู้วิจัยจะทำการ train อาร์ เอ ดังนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ตามโปรโตคอลแต่ฝรั่งเขาเขาไม่ยอม เขาต้องให้เรียนในเรื่องของ ไอ อาร์ บี ในเรื่องของ สถิติโปรแกรม ในเรื่องของอะไรต่างๆที่เขา require โดยผ่านระบบการเรียนที่เขารับรองมาตรฐานของเขานะครับ แล้วก็ submit certificate ให้เขาว่า อาร์ เอ เราผ่านการอบรมนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของข้อมูลเนี่ยพอเราเก็บไปเก็บข้อมูลเองไม่ได้ ผู้ช่วยวิจัยเก็บข้อมูลให้เรา ในเรื่องของการส่งเอกสารกลับมาเนี่ยเป็นไปได้ยากอยู่ละ เพราะว่าเอกสารมันเยอะแยะมาก เขาก็จะมีระบบในเรื่องของการปกป้องข้อมูลของกลุ่มตัวอย่าง เขาก็จะมีการติดตาม เขาจะมีโปรโตคอลว่า ผู้ในส่วนของผู้ช่วยวิจัยเนี่ยจะต้องสแกนเอกสาร แล้วก็ submit เข้าสู่ระบบกลางของเขา เขาจะมี Account ให้นะครับ แล้วก็ submit เข้าไปสู่ในในใน Drive กลางที่มีมีระบบปกป้องข้อมูลค่อนข้างดีนะครับ จะมี password อะไรต่างๆ แล้วพอถึงเวลาเนี่ย อาร์ เอ ของเราดาวน์โหลดเข้าไป อัปโหลดเข้าไป จากนั้นเนี่ยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เราในฐานะผู้วิจัยหลัก แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาหลัก ต้องเข้าไปดาวน์โหลดเอกสาร แล้วตั้งเป็น password ที่รู้กันสองคนนะครับ แล้วก็เอาไปไว้ใน Drive ของมหาลัยที่เป็น Drive ที่มีผู้ดูแลอยู่ แล้วก็มีการปกป้องข้อมูลเป็นอย่างดี ต้องแล้วจากนั้นเนี่ยก็ลบข้อมูลนะครับทำการลบข้อมูลที่ผู้ช่วยผู้วิจัยเนี่ยอัปโหลดขึ้นสู่ระบบนั้นทิ้งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของผู้วิจัยผู้ช่วยวิจัยเนี่ยหลังจากสแกนเอกสารแล้วก็ทำเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์เรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องมีการทำลายเอกสารทิ้งทันทีเนี่ยครับแล้วก็ต้องมีโปรโตคอลว่าทำลายเอกสารทิ้ง มีการ record วิดีโอหรืออะไรต่างๆ ชัดเจนมีผู้ยืนยันนะครับ ก็น่าจะเป็นประเด็นหลักๆที่มีข้อแตกต่างนะครับในเรื่องของการขอ ไอ อาร์ บี ครับ
มีอะไรอยากจะแนะนำนะครับ เกี่ยวกับ ไอ อาร์ บี ในประเทศไทยไหมครับ
ผมมองว่าโดยรวมนะครับในเรื่องของกระบวนการขั้นตอนต่างๆ น่าจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าในเรื่องของระบบเอื้อ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของความทันสมัยในการจัดการระบบในการขอขอเอกสารต่างๆในขั้นตอนต่างๆเนี่ยบ้านเรายังค่อนข้าง ใช้เวลายาวนานแต่ผมมองว่า อีกไม่นานก็น่าจะมีการพัฒนาเพราะว่าเราก็ใช้รูปแบบของเขามาก่อนเนี่ยครับเพราะว่าทางทางนี้เขาก็พัฒนามาก่อนดังนั้นเนี่ย ก็เป็นประเด็นที่ในเรื่องของบ้านเราเนี่ยก็แล้วแต่บางทีก็แล้วแต่ในส่วนของมหาลัยด้วยนะครับซึ่งบางมหาลัยก็อาจจะมีระบบขั้นตอนที่ กำกับติดตามค่อนข้างดีเนี่ยครับซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับ คณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยของมหาลัยนั้นๆด้วยครับ
มีอะไรฝากตอนสุดท้ายไหมครับ
ก็ <laughs> ในส่วนของในเรื่องของผู้วิจัยหรือว่าทั้งในส่วนของในฐานะของนักศึกษานะครับก็มองว่า ประเด็นในเรื่องของจริยธรรมการวิจัยเนี่ยยังเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับสิ่งที่เรา จะต้องเตรียมตัวให้ดีก็คือในเรื่องของการเตรียมเอกสารต่างๆนะครับแล้วก็โปรโตคอลต่างๆที่เขาต้องการเราก็ต้องมีการศึกษาก่อนเพราะว่าแต่ละที่ก็จะมีการ require เอกสารแตกต่างกันไปนะครับก็เราก็ต้องเตรียมให้พร้อมในส่วนของขั้นตอนนั้นๆแล้วก็ต้องดูนะครับว่าเราจะ ของโครงการวิจัยของเราอ่ะจัดอยู่ในในประเภทไหนเพราะว่าการแบ่งประเภทเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่ง Research Project ออกเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะคล้ายๆกันคือสามประเภทในเรื่องของ exempt ก็คือการยกเว้นเช่นการวิจัยในชั้นเรียนอะไรเงี้ยครับบางทีเนี่ยบางที่เขาก็จะถือว่าเป็น exempt ก็คือข้อยกเว้นนะครับการวิจัยเรื่องการพัฒนาหลักสูตรอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเก็บข้อมูลในกลุ่มครูเนี่ยครับไม่ไม่มีการที่จะละเมิดสิทธิของกลุ่มตัวอย่างก็เขาก็ถือว่าเป็นยกเว้นนะครับก็คนรีวิวก็มีแค่คนเดียวเนี่ยครับก็ไม่ใช้เวลานาน หรือว่าเราก็ต้องแยกประเภทไปดูประเภทของเราดีๆว่าเราอยู่ในประเภทไหนแล้วก็ขอให้ถูกจะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมา ไม่เสียเวลาเราครับแล้วก็เตรียมเอกสารพร้อมครับ
ครับก็ ขอบคุณอาจารย์เอกชัยครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางในช่องทางแรกก็คือ YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ ช่องทางที่สองก็คือ นะครับ Thanut Wongsaichue ชื่อช่องเป็นภาษาไทยนะครับใน Facebook ช่องแรกก็เป็นของ YouTube นะครับ YouTube กับ Facebook นะครับ ท่านสามารถติดตามได้ใน สอง ช่องทางนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ